ทั้งหมดเลยครับ เขต 8 เป็นยังไงบ้างครับ ในส่วนของเขต 8 นั้นจากภาพมุมสูงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ยังเป็นพื้นที่ประสบอุทกภัยอยู่ ในส่วนของบ้านเรือนพี่น้องประชาชนนั้นยังมีน้ำท่วมขังอยู่นะครับ ขณะนี้ในส่วนของภาคเหนือ กำลังนำเรือออกไปน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมขังหมดเลยนะครับ เป็นพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้คือเป็นภาพมุมสูงนะครับที่ จะ นำให้คุณผู้ชมได้เห็นอีกหนึ่งมุมมองในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่ได้รับผลกระทบจากตอนนี้เส้นทางหลักนะครับที่วิ่งมุ่งเข้าสู่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาน้ำท่วมขังถนนเป็นอัมพาตบ้านเรือนของพี่น้องประชาชน ตอนนี้ อ่วมเลยนะครับในหลายพื้นที่สังเกตว่าบ้านบางหลังตอนนี้ขึ้นไปแบบน้ำสูงมากครับ